โห ตัวใหญ่มากนะครับผม อันนี้ แม่บุญมีนะครับผมเป็นลูกแม่บุญมากพี่สาวรุ่งเพชรนะครับผม แล้วก็เป็นแม่ของอะไรนะพี่เพชรมั่นคงใช่ไหมครับ เป็นการส่งลูกของแม่บุญมีนะ เฮ้ยแม่บุญมากใช่ไหมพี่ <laughs> งงเลยสองตัวแม่บุญมีกับแม่บุญมากโอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับผม มีโอกาสเดินเข้าไปไหมพี่ โอ้โหนี่ครับผมเทียบกับพี่ยุทธ ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดู หัวนงหัวนมนะผม หุ่นใหญ่มากเทียบกับพี่ยุทธ
โอ้ดูเล็บ
โอ้โห
อาจารย์นะคะ
ก่อนนี้ก็เป็นฝีตรงนั้นอ่ะ
เล็บใหญ่มากเลยป่ะ
เป็นฝีได้หมอเขาเจาะดู เป็นก็แหวงแล้วไปจับตรงนั้น
โอ้โห
ฝีย้อยแล้วก็หมอเจาะ หนองออก
สวยมากนะผมทั้งเขา ทั้งกระบาล ป้าครับไอ้น้องตัวเล็กนี่เป็นลูกใครเหรอครับ
ลูกลุงเพชรอ่ะ
เนี่ยเหรอครับ
จับอยู่กับลุงเพชร
โอ้ เจ้าตัวเล็กก็คือเป็นลูกของ ลุงเพชร ใหญ่นะพี่นะ เหมือนควาย ใหญ่กว่าควายตัวผู้อย่างนี้เนี่ย นี่คือลุงเพชรเป็นน้องชายของ แม่บุญมีนะครับผมอืม ให้ดูกระดูกกระเดี่ยว ท่าดงท่าเดินนะผมหาง ลำตัวแล้วก็กระดานเขานะผมจุดเด่นของเขาคือ กระดูกโครงสร้างแล้วก็ เขาแล้วก็กระบาลหน้านะครับผม คือแบบว่า อลังการมากตอนแรกผมคิดว่า เขาเขาอะ เป็นไม้หน้าสามนะผมตอนที่ลุงเพชรนอนอยู่ตอนที่ผมมาแรกๆคือแบบแม่ของแม่บุญมีชื่อแม่บุญมากนะครับผม เป็นแม่ของแม่บุญมีกับลุงเพชรคือส่งลูกได้อลังการมากนะครับผม นี่ดู ใบหูก็ใหญ่ขาก็ใหญ่เล็บก็ใหญ่นะครับผมใหญ่ทั้งกระดูกโครงสร้าง ส่วนพี่สาวเขานั้นแม่บุญมีก็ส่งลูกทีเด็ดเหมือนกันนะผมให้ลูกแฝดมาสามปีติดแล้ว
แม่บุญมีเหรอ
ลูกแม่บุญมีที่เป็นแฝดอ่ะ อ๋อทีนี้เขาก็ไปถึงจะไปเหยียบเอาตอมา ที่งามเท้านี่แหละ
ตัวเมียขนาดนี้ตัวผู้จะขนาดไหนส่งลูก
เท้าเจ็บแล้วนะ
จากดูเมื่อกี้ถลอกถลอก
แล้วเล็บเล็บเนี่ยโห
ตรงง่ามมา
พี่ สุด
ก็เลยไปดู
สุดเบอร์นะผมดูเล็บนะครับ
แล้วก็เล็กเล็กเล็บฉันหลุดด้วยแล้วเล็บก็ไปเกยกันเดินก็ไม่ค่อยพูดไม่ได้อะไรไปเหยียบอะไร อยู่ที่ง่ามแหละ สงสัยเวลาเขาขึ้นนอนในน้ำในบ่อ
ได้
ร้อนนะครับมาเยอะ
ใช่
ให้ดูโครงสร้างนะครับผมประมาณ ป้าครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้วัดอะจ๊ะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าได้มั้งเนาะพี่นะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ร้อยร้อยสิบร้อยเจ็ดสิบใกล้ร้อยเจ็ดสิบแล้ว
คือใหญ่กว่าตัวควายผู้อะครับผม ต้องต้องต้องมาดูนะครับใหญ่กว่าควายผู้บางตัว ให้ดูขาให้ดูเล็บแข้งขาแล้วก็นมนะผมพี่ดูจุกนม <laughs> จุกนมใหญ่มาก
ขวดเป๊ปซี่ครับ
หนอนเขาใหญ่อะเนาะ
ครับ
แม่บุญมากก็ใหญ่
แต่แม่บุญมากเขาส่งลูกได้แบบ น่าทึ่งมากนะพี่นะ นี่คือแม่บุญมากนะครับเป็นแม่ของแม่บุญมีกับรุ่งเพชร อืม คือแม่ควายตัวนี้นะครับผมทุกคน สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับตัวใหญ่มากแล้วก็ส่งลูกแบบอย่างแม่บุญมีนะครับผมที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้แม่บุญมีน่าจะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับผมผมว่าประมาณไว้นะผม นี่ให้ดู นมแม่บุญมากแล้วก็ให้ดูอวัยวะเพศจิ๋มตรงตูดตรงท้ายและนี่คือน้องชายของแม่บุญมีแล้วก็รุ่งเพชรนะครับผม น้องชายแม่บุญมี กับรุ่งเพชรนี่ตัวนี้ก็พ่อเป็นเจ้าคชสารนะผมนี่ดู ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือน ให้ดูโครงสร้างแข้งขานะครับผมแล้วก็เขานี่คือจุดเด่นของแม่บุญมากเลยนะผมที่ส่งลูกอย่างแม่บุญมี อย่างรุ่งเพชรแล้วก็อย่างอีกหลายๆตัวนะครับผม เป็นแม่ควายที่มหัศจรรย์อีกตัวหนึ่งสำหรับเมืองไทยเรานะครับผม
อันนั้นไม่เคยจับเลยสะพายใส่ไว้แต่ไม่ได้จับ
ตัวนี้เป็นน้องเหรอพี่
เป็นพี่ลูกแม่เป็นพี่
อันนี้ก็เป็นลูกของแม่บุญมีเนี่ยพี่ของเพชรมันคง
พี่เพชรเพชรมา พี่
อ๋
อ่ะ
เพชรคง
อ
ตัวนี้เป็นพี่ตัวนี้
พี่สาว
จากพี่ตัวน้อยอ่ะ
อ๋อพี่ตัวน้อย
แล้วเพชรมันคงก็เป็นพี่
อืม
ของตัวนี้
ใช่
พี่ของพยานสาม
อื้อหือเขานี่ เปิดมากเลย
อันนี้เขาเป็นคู่แฝด อยู่ข้างนอกมันตัวนึง
อ๋อเป็นแฝดเหรอครับ
แก่ตัวนี้
มีแฝดอยู่ข้างนอกอีกตัวหนึง
อ๋อ
เป็นแฝดกัน
เป็นแฟนเหรอพี่
จ้ะอยู่ข้างนอกตัวนึง
เป็นแฝดเมีย
ก็เมีย
การส่ง
เมียคู่ใช่ไหม
เมียคู่เลย
การส่งลูกของแม่บุญมาก
นี่แม่บุญมี
ไอ้แม่บุญมี
จ้ะลูกก็คนที่สาม
บอกไม่ถูก
จ้ะ
ป้าครับแล้วเลี้ยงควายตัวใหญ่อย่างนี้น่าไอ้น่ากลัวไหมครับป้า
ไม่ได้กลัว
เชื่องเหรอครับ
จ้ะ เขาก็รู้ว่าเจ้าของมันก็เลยชินก็เหมือนคนเลี้ยงช้างอ่ะเขาก็เราก็กลัวเขาก็ไม่กลัว
อืม
ครับ
อ๋อครับ
เขาก็รู้ว่าคนไหนเจ้าของคนไหนไม่ใช่
แต่นี่ก็ใกล้ใกล้ช้างไปทุกทีแล้วครับ
แต่นี่
ใหญ่มาก
คนเลี้ยงช้างอ่ะเรานี่กลัว
ช้างน้อย
อ่า
ช้างน้อย
คนเลี้ยงเขาเลี้ยงได้แต่เรานี่กลัวโห นี่เขามันปกติเขาจะไม่ดุอยู่แล้ว
ฟันผุแล้ว
เราก็ดูตอนเที่ยงเขาให้นมลูกไปบ้างก็ง่วง
เขาเปิดหน้าผากดิหู หูก็ใหญ่นะผมใหญ่ทั้งตัวเลยเหมือนช้างเลย ช้างน้อยเลย
ดูเล็บ
ไอ้นี่ไอ้ที่เขาว่าเล็บฝากระติกอันนี้ของจริงใช่ไหมพี่
มาก็ที
ของจริงเลย
ลุกแล้วลุกลุกแล้ว
กระติกนี่นะไป
คนเยอะเนาะ
กระติกน้ำโอเลี้ยงน้ำชาเย็นอะไรนะก่อนนะ
กระติกเล็กกระติกไอ้เนี่ยพี่
เออ
ลายๆเลย
เออ